สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ เริ่มต้นกันที่แมนยูจะมีการจัดทัพอย่างไรครับถ้าได้วิกตอร์โฮซิมเฮนแล้วก็อีกสองนักเตะหน้าใหม่เข้ามาร่วมทัพในซีซั่นหน้า ต้องยอมรับว่าซีซั่นนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับภายใต้การคุมทีมของโซชาและก็ราล์ฟ รังนิกที่ผ่านมายังคงทำผลงานไม่ดีพอในระดับที่แฟนเรดอาร์มี่มีความสุขได้เพราะฉะนั้นนะครับจึงเป็นที่คาดกันว่าในตลาดการซื้อขายนักเตะรอบซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงนี้เมื่อจบฤดูกาลแมนยูนะครับอาจจะควักเงินก้อนโตสำหรับการเสริมทัพอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แล้วก็ให้มีขุมกำลังที่แข็งแกร่งมากพอเอาไว้ต่อกรกับบรรดาบิ๊กทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกให้ได้ครับทำให้ล่าสุดนะครับมีข่าวออกมาว่าวิกเตอร์โฮซิมเฮนเนี่ยสตาร์ของนาโปลีนะครับกลายเป็นนักเตะรายล่าสุดที่มีข่าวว่าอาจจะย้ายไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากซีซั่นนี้เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกกัลโช่เซเรียอาซีซั่นนี้ก่อนสตาร์ทแฟนผีมีการคาดหวังไว้สูงมากเลยทีเดียวว่าทีมร่างพวกเขาจะสามารถหยุดเส้นทางการรอคอยแชมป์ได้อย่างแน่นอนครับพอได้นักเตะระดับโลกมาเสริมทัพหลายรายทั้งเจดอน ซานโชวารานและก็คริสเตียโนโรนัลโดทำให้เด็กผีแอบหวังว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับปีศาจแดงชุดนี้จะสามารถเบียดกับทีมอย่างแมนซิตี้ลิเวอร์พูลและก็เชลซีได้อย่างไม่เป็นรองมากจนเกินไปแต่ผ่านไปได้ไม่นานครับความฝันและก็ความหวังดังกล่าวนะครับก็แทบจะสูญสิ้นและกลายมาเป็นการลุ้นท็อปโฟร์นะครับส่งผลให้ในท้ายสุดแล้วนะครับทำให้โซชาเองต้องพ้นจากเก้าอี้ผู้จัดการทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากที่ทีมเนี่ยพ่ายย่อยยับอย่างน่าอับอายให้กับทีมท้ายตารางอย่างวัตฟอร์ดด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง เมื่อปลายปีที่แล้วหลังจากที่ราล์ฟ รังนิกครับเข้ามารับช่วงต่อดูภาพรวมแล้วนะครับของทีมเนี่ยดูมีความนิ่งมากยิ่งขึ้นแต่โอกาสที่จะหลุดท็อปโฟร์เนี่ยก็สูงเช่นเดียวกันครับและเนื่องด้วยฟอร์มโดยรวมของทีมนะครับยังคงเอาแน่นอนไม่ได้และยังคงห่างไกลจากระดับที่เขาเนี่ยสามารถก้าวขึ้นไปในตำแหน่งแชมป์ใดๆได้พวกเขาเนี่ยจึงพร้อมที่ทุ่มเงินในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะในซัมเมอร์นี้อีกครั้งหนึ่งเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วนะครับเรามาดูกันนะครับว่าถ้าปีศาจแดงได้นักเตะตามเป้าหมายสามรายทั้งโฮซิมเฮน ดิแคนไรส์และก็มานูเอล อาคานจิครับมาร่วมทัพหน้าตาสิบผู้เล่นตัวจริงของแมนยูซีซั่นหน้านะครับจะเป็นอย่างไรครับ เริ่มจากผู้รักษาประตูครับที่คาดว่าน่าจะเป็นดาวิดเดเคอาต่อไปอย่างแน่นอนครับด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้นายทวารชาวสเปนครับสามารถกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งอย่างน่าทึ่งหลังจากที่เจ้าตัวนะครับหลุดฟอร์มแล้วก็กลายเป็นตัวเลือกอันดับที่สองต่อจากดีนเฮนสันหลายต่อหลายครั้งในช่วงท้ายซีซั่นที่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเขาได้สถาปนาตัวเองกลายเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดไม่เฉพาะในพรีเมียร์ลีกแต่ในโลกของฟุตบอลไปแล้วนั่นคือความปิติยินดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะได้เห็น เดเคอา นะครับหนึ่งในแข้งคนสุดท้ายของยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับกลับมายืนอยู่ในจุดสูงสุดในอาชีพของเขาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับเชื่อว่าแมนยูคงไม่บ้าจี้ที่จะซื้อผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาแทนในซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนครับส่วนแนวรับประกอบไปด้วยอารอนวานวิสกา วาราน อาคานจิ และก็ลุคชอครับจริงอยู่ว่าก่อนหน้านี้นับตั้งแต่ที่รังนิกเข้ามาวานวิสกาเองกลายเป็นนักเตะที่ไม่ค่อยถูกใช้งานมากเหมือนยุคของโซชา อย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับอดีตสตาร์คริสตัลพาเลซเนี่ยสามารถพิสูจน์ตัวเองจนได้กลายมาเป็นแข้งหนึ่งในตัวเลือกของนายใหญ่ชาวเยอรมันไปแล้ว และกำลังเล่นฟุตบอลด้วยความมั่นใจ และก็อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนลุคชอครับถ้าเกมไหนเนี่ยเป็นวันของเขา เขาก็ย่อมยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดของแมนยูในตำแหน่งแบ็กซ้าย แต่คนที่อาการน่าเป็นห่วงนั่นก็คือกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับที่อาจจะหลุดจากชุดตัวจริงของแมนยูสำหรับซีซั่นหน้า โดยตอนนี้นะครับปีศาจแดงได้หมายตาอาคานจิสตาร์ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับไว้เป็นตัวแทนของแม็กไกวร์ไว้แล้ว และหากว่าอาคานจิเนี่ยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกกับแมนยูจริงๆ ก็หมายความว่าสตาร์วัย ยี่สิบหก ปีรายนี้นะครับจะได้มาจับคู่กับวารานในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กขยับขึ้นมาในพื้นที่แดนกลางครับประกอบไปด้วยดิแคนไรส์ดอนนี่ฟานเดอบิกและก็บรูโน่เฟร์นันด์สมันไม่ใช่ความลับอะไรต่อไปแล้วนะครับว่าแมนยูอยากได้ดิแคนไรส์เข้ามายกระดับเกมในแดนกลางของพวกเขาอย่างมากมาย เพราะมองว่าสตาร์ทีมชาติอังกฤษรายนี้นะครับนั่นคือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบของพวกเขาในตำแหน่งดังกล่าว หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดครับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วเรื่อยมาจนถึงตอนนี้ซีซั่นนี้นะครับแต่แน่นอนว่าหากหวังที่จะได้เข้ามาร่วมทีมแมนยูคงจะต้องกัดฟันทุ่มเงินระดับร้อยล้านปอนด์ครับเป็นอย่างน้อยอีกครั้งหนึ่งสำหรับดีลนี้ แต่ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วนะครับแมนยูอยากได้ดิแคนไรส์มาร่วมทัพจริงๆ เขาคงจะต้องยืนเป็นมิดฟิลด์ที่ต่ำกว่าบรูโน่เฟร์นันด์สและก็ดอนนี่ฟานเดอบิกที่ตอนนี้กำลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการไปเล่นให้กับเอเวอร์ตันแบบยืมตัวยืนค้ำหน้า ต่อมาครับพื้นที่สุดท้ายนั่นก็คือสามประสานแดนหน้า มีความเป็นไปได้สูงมากที่เราจะได้เห็นเจดอนซันโชแรดฟอร์ดและก็โอซิมเฮนเพราะตอนนี้นะครับยอมรับว่าคริสเตียโนโรนัลโดหมดแล้วนะครับ โดยเฉพาะฟอร์มของเขาตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นดูตกลงไปอย่างน่าใจหาย อย่างไม่น่าเหลือเชื่อครับ ตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่น สองพันยี่สิบสอง มาเนี่ย ซี อาร์ เซเว่น ทำให้ได้แค่ หนึ่ง ประตู เพราะฉะนั้นนะครับไม่แปลกใจเลยที่ปีศาจแดงจะต้องเริ่มมองหาตัวแทนของสตาร์โปรตุเกสรายนี้ไว้แต่เนิ่นๆและล่าสุดนะครับหวยไปออกที่โฮซิมเฮนครับกองหน้าของนาโปลีที่ถูกเชื่อมโยงกับแมนยูว่าอาจจะย้ายไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในซีซั่นหน้าสตาร์ทีมชาติไนจีเรียรายนี้อยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมกับนาโปลีนับตั้งแต่ที่ออกสตาร์ทเมื่อฤดูกาลนี้มาเขายิงในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีไปแล้วทั้งหมด เจ็ด ลูก แล้วก็ทำไปทั้งหมด สี่ ประตูในศึกยูโรปาลีกด้วย เขาในฐานะกองหน้าอายุน้อยที่ได้เปรียบกับเอดิสันคาวานี่ทำให้กองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ สามารถเข้ามายืนเป็นตัวหลักให้กับทัพปีศาจแดงได้ทันทีในกองหน้าตัวเป้า โดยมีเจดอนซันโชและมาคาสแรชฟอร์ดจะยืนขนาบข้างเขาในฐานะปีกครับ ข่าวต่อมาครับ รัฐเปิดทางให้ราชมังทำศึกแดงเดือดสำหรับศึกแดงเดือดครั้งแรกในประเทศไทยเนี่ยที่ทำการจัดการแข่งขันขึ้นณสนามราชมังคีฬาสถานครับ ซึ่งรัฐบาลพร้อมช่วยสนับสนุนบิ๊กแมตช์แดงเดือดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบลิเวอร์พูลให้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากมีการยืนยันชัดสำหรับการจัดศึกแดงเดือดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะลิเวอร์พูลครับให้กับแฟนบอลชาวไทยครับได้รับชมนักเตะจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับจัดทำขึ้นในใจกลางกรุงเทพที่เตรียมจะเดินทางมาฟาดแข้งที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับในวันที่ สอง กรกฎาคมนี้ โดยถือเป็นการจัดศึกแดงเดือดครั้งแรกในไทยด้วยสำหรับบริษัท Fresh Air ของวินิสเลิศรัตนชัยครับเป็นผู้ลงทุนการจัดการแข่งขันของศึกฟุตบอลนัดประวัติศาสตร์ครับภายใต้ชื่องานที่ชื่อว่า The Match Bangkok Country Cup สอง พันยี่สิบสอง ครับซึ่งในตอนนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนการแถลงการจัดการอย่างเป็นทางการภายในเดือนมีนาคมนี้ทั้งนี้นะครับทางคมชัดลึกก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปยังนายพิพัฒน์รัชนกิจประการครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับถึงการจัดการแข่งขันในครั้งนี้โดยการกีฬาแห่งประเทศไทยและก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับพร้อมให้การสนับสนุนทางด้านการใช้สนามจัดการแข่งขันครับค่าน้ำค่าไฟรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวข้องกันทั้งสิ้นโดยทางเราได้พร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่ซึ่งทางรัฐบาลเองก็พร้อมสนับสนุนเช่นเดียวกันครับทั้งในส่วนของการดูแลกีฬาที่จะเดินทางเข้าในประเทศทั้งก่อนและก็หลังครับรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่มีการจัดเตรียมไว้สำหรับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้อย่างไรก็ตามครับศึกแดงเดือดในไทยเนี่ยจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการขึ้นในวันที่ สิบ มีนาคมนี้เวลา สิบห้านาฬิกา ณ แฟชั่นฮอลล์ชั้นหนึ่งสยามพารากอนโดยมีบัตรราคาอยู่ที่ ห้าพัน บาท เจ็ดพัน บาท หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สองหมื่น บาท สองหมื่นสองพัน บาท สองหมื่นห้าพัน บาทเปิดจำหน่ายในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับ ข่าวต่อมาครับเผยผีรวมจ่าย สิบ ล้านปอนด์ครับค่าไล่โซชาแล้วก็ทีมงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับต้องจ่ายเงินชดเชยจำนวน สิบ ล้านปอนด์ให้กับโซชาแล้วก็ทีมงานโค้ชหลังจากที่กุนซือชาวนอร์เวย์รายนี้ถูกไล่ออกครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยสโมสรเองเปิดรายงานอย่างเป็นทางการเรื่องของการเงินพวกเขาสำหรับไตรมาสที่สองของงบประมาณ สองพันยี่สิบสอง ครับซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นของหนี้สินสโมสรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาเป็น สี่ร้อยเก้าสิบสี่จุดแปด ล้านปอนด์ครับมันเป็นผลประกอบการทางการเงินครั้งแรกของทีมนับตั้งแต่ที่ริชาร์ดอาร์โนครับได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บริหารระดับสูงคนใหม่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์โซชาถูกปลดจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเมื่อปีที่แล้วครับหลังจากที่พาทีมเอาชนะได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นเจ็ดนัดในพรีเมียร์ลีกที่ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องตามหลังเชลซีจ่าฝูงณเวลานั้นถึงสิบสองแต้มจนถูกแทนที่โดยราล์ฟ รังนิกครับเข้ามาในเดือนธันวาคมการตัดสินใจแยกทางระหว่างสโมสรกับโซชานั้น ทำให้ทีมงานสตาฟโค้ชบางคนอย่างไมเคิลคาริก คีเรียนแมคเคนนาแล้วก็มาร์ตินเฟิร์สก็ต้องออกจากสโมสรเช่นเดียวกันระหว่างพวกเขาทั้งหมดที่ยูไนเต็ดต้องจ่ายเงินรวม สิบ ล้านปอนด์ครับเป็นค่าชดเชยโดยก่อนหน้านี้มีรายงานออกมาว่าโซชาได้ เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์จากการที่เขาเนี่ยถูกไล่ออกทั้งนี้ปีศาจแดงนะครับได้มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทีมงานโค้ชเหล่านั้นเพียงไม่กี่สัปดาห์ส่วนคาริกตอนนี้ยังว่างงานอยู่นะครับส่วนทีมงานที่เหลือคนอื่นๆนะครับตอนนี้ก็รับงานไปบ้างแล้วนะครับ นี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ